บ้าน
집,
บ้าน
집,
ห้อง
방,
ห้อง
방,
ประตู
문,
ประตู
문,
หน้าต่าง
창문,
หน้าต่าง
창문,
สนามหญ้า
정원,
สนามหญ้า
정원,
อพาร์ตเมนต์
아파트,
อพาร์ตเมนต์
아파트,
เฟอร์นิเจอร์
가구,
เฟอร์นิเจอร์
가구,
ผนัง
벽,
ผนัง
벽,
ดาดฟ้า
옥상,
ดาดฟ้า
옥상,
เพดาน
천장,
เพดาน
천장,
พื้น
바닥,
พื้น
바닥,
ย้าย
이사하다,
ย้าย
이사하다,
ที่อยู่
주소,
ที่อยู่
주소,
อาคาร
건물, 빌딩,
อาคาร
건물, 빌딩,
บันได
계단,
บันได
계단,
ลิฟต์
엘리베이터,
ลิฟต์
엘리베이터,
ที่จอดรถ
주차장,
ที่จอดรถ
주차장,
แถวบ้าน
동네,
แถวบ้าน
동네,
บ้าน
집,
ห้อง
방,
ประตู
문,
หน้าต่าง
창문,
สนามหญ้า
정원,
อพาร์ตเมนต์
아파트.
เฟอร์นิเจอร์
가구,
ผนัง
벽,
ดาดฟ้า
옥상,
เพดาน
천장,
พื้น
바닥,
ย้าย
이사하다,
ที่อยู่
주소,
อาคาร
건물, 빌딩,
บันได
계단,
ลิฟต์
엘리베이터,
ที่จอดรถ
주차장,
แถวบ้าน
동네.